ไม,ใใไ,ไม่ให้บอกจะบอกอให้รีบมาไงรีบตามมาอ <On it. S 1> จนลนเมื่อหายไปไหนมาเนี่ยไปดูบดีมาพี่เมื่อกี่โดนดูดลีไอ้เต้ยโดูดลีปะดูบุีปะไม่ดูดใช่ปะไปมองพระจันทร์มา พิเศษเจอทันเดอร์ห่วยไม่ได้หรอกจะดีนายกูเหรอระวังสัตรูหายไปไ Ooh, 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 ooh. In a blink of an eye, nothing can save you now. Why? I'm already there. Yeah, <laughs> you Goodbye, not a problem. I'm already there. Your spells are useless against me. Not a problem. The bloodstone is yours. Not a problem. Useless against me. Only don't count man and blood will be spilled in a blink of an eye. Not a problem. Your man is mine. I'm already a paragon. Your shields are useless against me. Not a problem. Nothing can save you now. Not a problem. On it. I'm already there. You're finished. Not a problem. In a blink of an eye. Mana and blood will be spilled. Consider it done. Not a problem. I'm already there. Not a problem. Your spells are useless against me. In a blink of an eye. Your mana is mine. Mana and blood will be spilled. ระวังเอาเรื่องไม่น่าไปเลยอย่างงี้กูก็กลางชิวๆกูดันป้อมเลยล่ะก,กัน

In a blink of an eye. Oh yeah. Oh yeah. Mann and blood will be spilled. Honor. Nothing can save you now. Please. I'm already there. You're finished. Consider it done. Nothing could save you now in a blink of an eye. Hmm. You faced a paragon, Jen, hey, face love, love. Found you soon. Against me, this. I'm already there. <laughs> oh. Wait a second, consider <laughs> done. Peter, I'm already there. Yeah. You done. is Not a problem. The greatest euphoria is gained from pure mana. Huh. Yeah. <laughs> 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 เติมานานป้อใจเหรอวะเฮ้่เฮ้ยแกล่อเลยแกเอาดิเอาดิตันนี่ตันเตี้ยพี่เฮ้ยกลัวแบบแปลงแม่แกวิ่งเร็วสุดเลยอะพี่แกวิ่งสุดอ่ะแกวิ่งสุดอ่ะแกมาช่วยแกวิ่งสุดอ่ะเพื่อแหมแกเปิดก่อนได้ดีก่อนแช่เพื่อนลากมันมาเพื่อนลากมาได้ปะ เอาได้เพื่อนมาแล้วกูมาแล้วเพื่อนกูมาแล้วเพื่อน <L AR GA MA> ออหอหหายไปเลยไอ้สัตว์ <_ L AR GA> เฮ้ยนี่กว่าเพื่อน <_ L AR GA> เดี๋ยวเราหวานปาลารอบข้าววอบิดหน่อยนะทุกคน <_ L AR GA> เดี๋ยวมันเกิดมามันสู้ยาก <_ L AR GA> ไม่มีใครลงเลย่วย <_ L AR GA>

เ <t art ic> ื่อโดนระวังสัตว <g fret ting> ์แรงจักแฮมเมอร์อยู่นะแฮมเมอร์อยู่ระวังด้วย Black <laughs> <What are these laughs> God, no your spells are useless against me. On it, never can come to the ground. Here, you go not be really You're finished. Here, <hook> yeah. your manner is mine. เฮ้ยไอ้เฮียไอเฮียมันจุกป่าไอศาสตว์เออม่มีขวานโอ้ยมากดบลเฮ้ยโดนแน่เฮีย เชี่วผมมัาจะไปเสียวเวลาวแม่งเอ,อ้ยรถปิดไปกี่บาทเนะี่ยแปดร้อยบาทว <c oughs> ยทำกูขึ้นเลย <c oughs> ม,ามามาเพื่อนรุมเซึ่งมันรุมมันเลยเนี่ยตัวเดียวเพื่อนมึงมาได้ตายห่วงตายค่ะให้มันลงนรกอะมามามาเอาเอา มืเอเราให้มันแบบไม่ได้บุตไม่ได้เกิด<ไ>อะไรที่มาป่าเนี่ยเออจัดไปเพื่อนระวังมึงกลับมึงฆ่าให้มันกลับไปอยู่ในเรื่องเบนเทนนะเพื่อนฆ่ามันดิระวัง CONSIDER it DONE IT I'M ALREADY THERE One of your structures is under attack. The Legion has destroyed the Hellborn Tower. Your mana is mine. Your spells are useless against me. มาตลอดเลยเนะี่ยต้องลบไลน์แล้วแหะเฮ้ยมันแปลงร่างแล้วเพิ่มแปลงเลมนแปร่ยาวนี่เยไเเลยเี้ยว่าแล้วเฮ้ยหมานี้มานี้มอนี่สอดห้าวเนี่ยข้าวร้อยเวย นี่ไอ้เฮียมาปา่าลับบลิแทป่ากสวยเ,เฮียหม,มาเป็ดมาลกหมาชั่วหมาเลวไอวนินเอ้ยจะอิโมโมทอยู่แล้วว่าไม่น่าตายเลยทุกคนระวังเฮ้ยเพื่อนเพอนเพืน,เ,พน,เ,พนเราปกกัด เหเพือนเ่วยเียตายไปดี่เพื่อนเอามันเพื่อนเอามันเพื่อัวป้องกลางหลัวลุกม่อยดิเพื่อน้องกลาหน่อยครับปงกลางหน่ยเพื่อนเราต้องเรีบดันป้อมละป้อมลไม่ทันโอเคครับโอเค แกมีปัญหาทางจิตใจหออเอาป้อมพมนทำเทีย่ยวอะไรกันนี้โกรธอย่าเพื่อนไม่ยาระวงัง แ a มยฮะ Not a problem ายรองเท้าเพื่ออะไรอ้ยขูขายรองเท้าทิ้งเพื่ออะไรวะงั้นกูได้ไปแล้วเนี่ยเอ้ากูงงกับตัวเองเหมือนกันไม่ยึดเป็ด งงกับตัวเองเขียบไปพี่เขียบไปพี่อกมานี่ตายพี่มนที่กู้บ่อพี่นสวยพี่เจียวลั่ เคยมันมีนูแล้วว well, ่าฟิลอะไรอะไรแฮมเมอร์มาอยู่แฮมเมอร์มาอยู่เว้ยเฮ้ยหมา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 เฮ้ยหมาหมาระวังหมาด้วยนะเฮ้ย เดี๋ยวกูดึงใม้เพื่อนอย่างสวยๆเดี๋ยวออกสามสีเท่ๆเพื่อความเท่ท่านผู้ชมไอเรามันติดเล่นอยู่แล้วย่างเพื่อนแต่มันก็ขึ้นย่อยาอยู่เพื่อนแล้วทำไมผม <ไป S 1> ลืมเอาหวานมาด้วย หวานมาได้เยอะแต่เย็นเฮ้ยไปแม่งรีบอ่ะไปตายทำไมไอ้ไม่เข้าใจตัดแอมเมอร์บิ้งมาเฮ้ยมาแล้วเหรอพีเคมาแล้วว่ะเฮ้ยเบชิบหายแล้วเนียอย่าทำนี้เพื่อนอย่าทำนี้เพื่อนอย่าทำนี้เพื่อนผู้มึงทำอะไรกันเกินเ่ย โอ้ขึ้นอย่างยากอ่ะตัวแม่งสกิลไกลๆทั้งนั้นเร็วจะขึ้นทำไมวะก็ปักหวานดันชิปไปเอยๆท่านผู้ชมไงมันก็เดฟในอยู่ละไปลกูกลัวกูขึ้น้วยกูเองก็ได้ว่าวานอะ คืแล้วเห็นเข้าได้ปะไฟหน่อยเไปเฮ้ยไปเที้ยมจะตายแล้วสวยแค่นั้นแหละโอ้ยเ,เอาดีเย่ yeah, แกวตึงเลยไอ้พื่เฮ้ยมึงเห็นหมาหมาขนตูดไหมเพื่อนนอนมาดีเพื่อนเอ้ย กูไม่ได้ซักตัวไอ้ไไเหี้ยตาเมีดกูเบาจัดแบบนี้ไม่ดีเลยหวานก็ <'m> ไม่หวานช่วยกู <a> ยังชิปดีกว่า Mana and blood will be spilled. We now consider it done. Not a problem. I'm already there. I'm only there. Not a problem. ขึ้นยากมากอ่ะเพื่อนขึ้นยาก็ไม่ต้องขึ้นเพื่อนมึงก็จะตายหาไวไม่มีกูเข้าไว้เงี้ยเงี้ย

เอาดีเป็นเล่นไอเทยมึงนี่มันรู้ใจจริงเลยแบบเพื่อนช่วยบอกได้ไหมอ้าได้ได้โหลดเลมเผ็ดวับบนได้ปะแฮมเมอร์จะมาป้อมบนเลมเผิดอยู่ปะ

In a blink of an eye. I'm Not a problem. I'm already there. in a blink of an eye. It done. I'm already there. เมื่อโดดปึ้มไปแล้วระวังเคยบอได้ไหมอพอกดผิดอีกแล้ว หายไปแล้วหายไปแเฮ้ยเฮ้ยไอ้เฮียเพื่ออะไรกูตีอยู่ตั้งนานเพื่อนเออไม่เห็นใช่ปะหล่ะไป่แก๊คให้กูได้เฉิดหน่อยเว้ยเฮ้ยอะ ยังไม่มีมีไข่คนเดียวเพื่ออะไรแต่งตัวเสพ Nothing can save you now. Really? now. You're finished. Your manner is mine. You consider it done. On it. Not a problem. You're my like you. do <laughs> ไปเฮเพื่อนเด็กกูวิ่งไปเพื่อนเพื่อนแล้องหนีเพื่อน,อ,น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 อ้าวคืออะไรโอ้ยกูยโดนหมาฆ่าตายเฮ้เฮ้เฮ้ไอหมาเอาไม่ได้เล่นแต้่ถ้ากูไปเเเกิดอฉย Die! Oh, yeah. In a blink of an eye. Oh, the Legion have destroyed the oh, Hellborn yeah. Tower.